นี่ไง รูปนี้ที่โด่งดังอ่ะ อันนี้มีอยู่ในเรื่องบุพเพสันนิวาสด้วยนะอเจ้าอ่ะ เป็นที่ที่พระนารายณ์สวรรคตตรงนี้ด้วยเฌอแตมทายสิว่านี่คืออะไรห้ามอ่าน
โซลาร์เซลล์
<laughs> ทุ่งดอกทานตะวัน สวยมาก ใหญ่เกือบเท่าหน้าแม่ ใกล้เสร็จแล้วใช่ปะ ขายไหม
เออ
ประมูลไหม
<laughs>
ข้ามถนนมาแบบสวยๆ ตอนนี้เราก็อยู่ที่จังหวัดลพบุรีนะคะ ตรงนี้เป็นสี่แยก ที่เขามีการเพ้นถนนสวยมาก เป็นจุดที่มาถ่ายรูปสวยเลย มุมนี้นะคะ มุมแนะนำค่ะ ยืนตรงนี้ แล้วก็ถ่ายให้ background เป็นตึกสูงๆ ตึกเก่าตรงนั้นนะคะ รูปออกมาจะสวยมาก วันนี้เราจะไปที่ไหนกันคะเฌอแตม
จะไปวังพระนารายณ์ค่ะ
ชื่อว่านารายณ์ราชนิเวศน์นะคะ เป็นวังของพระนารายณ์ในสมัยโบราณ <laughs> มีเด็กสะดุดค่ะ แวะเติมเงินกันหน่อยนะคะ เติมสักสามสิบล้านนะคะ เดือนนี้
ไอเนี่ยหกล้าน
ออกใบนี้หกล้าน เอาอยากได้สักสามสิบใบนี้หกล้านค่ะ เดี๋ยวเดือนนี้เราจะได้หกล้านแล้วค่ะทุกคน
เย้
เดี๋ยวช่วงบ่ายเราก็จะเป็นมหาเศรษฐีแล้ว
ทำไมพ่อถึงเลือกเก้าศูนย์สามล่ะคะ
วันนั้นฝันฝันเห็นเลขห้องเก้าศูนย์สาม
แล้วเลขที่เหลือ
แล้วแต่บุญแต่กรรมจะนำพาไป
เราอาจจะได้แค่ห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาทก็ยังดี ไปค่ะไปกันต่อ ตรงนี้ก็คือรั้วพระราชวังนะคะ ในนี้มีพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติสมเด็จพระนารายณ์ด้วยนะ เปิดวันพุธถึงวันอาทิตย์นะคะ ตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งนะ ปิดวันจันทร์และวันอังคาร แล้วก็วันหยุดนะคะตะเลิก เข้ามาเราเย็นมากเลยอะรู้สึกร่มเย็นขึ้นมาเลย ส่วนแรกที่เราจะเจอเฌอแตมทายว่าคืออะไร
ที่เก็บน้ำค่ะ
อุ๊ย ทำไมรู้อะ
เตรียมไปอ่าน
<laughs> บริเวณแรกที่เจอนะคะ คือเขตพระราชฐานชั้นนอก จะมีอ่างเก็บน้ำห้องพระคลังโรงช้างหลวง ตึกรับรองแขก ตึกพระเจ้าเหาบริเวณนี้ก็คืออ่างเก็บน้ำก็เหมือนเป็นบริเวณด้านนอกของวังนะคะ ที่จะใช้ทำเรื่องทั่วไปต่างๆนะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในนะคะ มีพระราชฐานชั้นกลางและชั้นใน ซึ่งชั้นในเนี่ยจะเป็นที่ประทับของสมเด็จพระนารายณ์เลย แล้วก็เป็นที่ที่สมเด็จพระนารายณ์สวรรคตด้วย
อะไรจะสอนนะคะ
สวรรคตก็แปลว่าเสียชีวิต
โอเคค่ะ
แปลว่าตายอะ
โอเคค่ะ ช้าง
ไหน
นั่นไงค่ะ
โอ้ก็ตรงนี้แต่ก่อนเป็นโรงเลี้ยงช้างไง เขาก็เลยมีต้นไม้รูปช้าง ฝั่งนี้หนึ่งตัวนะคะ แล้วก็มีฝั่งนี้หนึ่งตัว เราจะเข้าไปที่เขตพระราชฐานชั้นกลางแล้วนะคะ ในเขตพระราชฐานชั้นกลางนะคะ จะมีสองตึกนะ ตึกนี้คือตึกที่พระนารายณ์ว่าราชการแผ่นดินกับข้าราชการต่างๆนะ ส่วนตึกนี้นะคะ เป็นตึกของรัชกาลที่สี่ เพราะในสมัยรัชกาลที่สี่นะได้มาปรับปรุงนะคะ แล้วก็มาอยู่ที่นี่ด้วยนะ ตอนนี้เป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ เข้าไปดูในพิพิธภัณฑ์พระนารายณ์กัน เข้ามาก็จะเจอรูปปั้นของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะคะ นี่ไง รูปนี้ที่โด่งดังอะทูตของต่างประเทศอะค่ะมาเข้าเฝ้าพระนารายณ์ข้าราชการไทยก็จะนั่งหมอบกราบทางทูตก็คือยืนแล้วก็ถวายพระนารายณ์ก็ทรงรับอันนี้มีอยู่ในเรื่องบุพเพสันนิวาสด้วยนะอ๋อเจ้าอะนี่คือโกษาปานนะคะ อยู่ในเรื่องบุพเพสันนิวาสด้วยเฌอแตมทายสิว่านี่คืออะไร
หมวกค่ะ
รู้ได้ไงอะ
ก็เขาใส่อยู่ไงคะ
นี่คือหมวก เรียกว่าลอมพอกนะคะหมวกสำหรับขุนนางไทยอันนี้น่าจะเป็นกล่องเก็บหมวกแหละเฌอแตมทายสิว่าพวกนี้คืออะไร
เงินค่ะ
หอยหรือเปล่า
เขาใช้เป็นตังค์หรือเปล่าคะ
ใช่แล้วอันนี้คือเงินตราสมัยนั้นนะคะดูที่แต่ละอันเขาจะมีสลักเอาไว้ด้วยนี่คือตู้พระธรรมไม่ใช่ช่างทำนะคะพระธรรม
ไม่ใช่ตู้เหมือนกับเก็บเหมือนกับ
หนังสือเหรอ
ศาสนาอะไรเงี้ย
มีพระที่นั่งนะคะโบราณมากสวยมากกระดานอันนี้ก็คือเป็นของโบราณเลยมีตัวหนังสือก็จะมีคำแปลนะคะในสมัยของสมเด็จพระนารายณ์นะคะก็มีการติดต่อกับต่างประเทศมากมายเลยนะนี่ตรงนี้ก็มาเจอรูปปั้นแนวโรมันอีกแล้วนะคะเป็นประติมากรรมสัญลักษณ์ฤดูใบไม้ผลิ หรือเรียกว่าเป็นเทพธิดาแห่งดอกไม้อันนี้เป็นประติมากรรมสัญลักษณ์ฤดูหนาวทหารญี่ปุ่นนะคะโกนผมแล้วก็ใส่ชุดแบบญี่ปุ่นร่วมขบวนกับพระนารายณ์เรามาต่อกันที่หมู่ตึกนี้นะคะตรงนี้เป็นหมู่พระที่นั่งพิมานมงกุฎนะคะของรัชกาลที่สี่ข้างในก็จะเป็นที่ที่รัชกาลที่สี่เคยประทับนะคะเป็นวัตถุโบราณนะคะสมัยทวารวดีศีรษะของรูปปั้นเทวดานะคะดูฝั่งนี้ ศีรษะรูปปั้นยักษ์น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย งานปูนปั้นประดับศาสนาวัดนครโกษาตรงนี้ก็น่าจะเป็นรั้ววัดไหมหรือฐานพระ
สวยจังเลยค่ะ
เครื่องประดับสวยจริงๆด้วยเป็นสร้อยคอสร้อยข้อมือแหวนโอ้นี่ก็สวยนี่เป็นแบบหินนะคะคู่นี้นะคะเป็นกำไลข้อมือสำริดพบอยู่ในส่วนแขนท่อนล่างของโครงกระดูกมนุษย์คือที่เห็นเป็นไม้ๆอยู่ตรงกลางของกำไลทั้งสองข้างอ่ะคือกระดูกจริงๆนะคือติดกับกำไลมาเลยชิ้นนี้ด้วยเป็นกำไลที่ติดแขนเจ้าของมาด้วยนะคะบริเวณตึกนี้นะคะก็เคยเป็นตึกที่รัชกาลที่สี่ใช้ทรงงานจริงๆนะแล้วก็เลยมีห้องเล็กห้องน้อยมากมายนะก็น่าจะเป็นห้องมหาดเล็กห้องอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเพราะห้องย่อยเยอะมากโครงกระดูกมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์อายุราว สามพันห้าร้อย ปีเลยนะคะแล้วฝั่งนี้โยฝั่งนี้เล็กมากเลยนะฝั่งร่วมกับสุนัขอายุราว สามพันห้าร้อย ปีถึง หนึ่งพัน ปีเฌอแตมในโครงนี้มีคนกับหมาอยู่ด้วยกันเขาต้องรักกันมากแน่เลยเขาเลยฝังไว้ด้วยกันอะ
หมาอยู่ไหน
หมาน่าจะตรงนู้นหมาเป็นหมาก่อนประวัติศาสตร์อันนี้ก็ใส่กำไลต้องเป็นผู้หญิงแน่เลยอันนี้น่าจะผู้ชายแม้ตัวใหญ่ไม่ได้ใส่กำไลด้วยไม่ได้บอกนะคะบอกแค่ว่าเป็นอายุราว สามพันห้าร้อย ปีถึง หนึ่งพัน ปีมีหม้ออยู่ข้างๆด้วยโครงกระดูกนี้คือสมบูรณ์มากเลยนะคะชั้นสองก็จะเป็นประวัติเมืองลพบุรีนะคะตั้งแต่โบราณเลยจนถึงช่วงกรุงรัตนโกสินทร์จะเห็นพัฒนาการของเมืองลพบุรี
นี่ลูกกลีบบัวนี่มาจากพระปรางสามยอดที่ไป
พระปรางสามยอดที่เราไปดูกันมาตรงนี้ก็น่าจะมาจากพระปรางสามยอดหมดเลยนะเนี่ย นี่ไงศิลปะรูปปั้นต่างๆอ่ะก็จะไม่เหมือนเมื่อกี้แล้วเมื่อกี้จะเป็นแนวเขมรแนวขอมตอนนี้ก็เริ่มพัฒนาขึ้นนะคะลักษณะรูปร่างหน้าตาก็จะไม่เหมือนกันพระพุทธรูปปางมารวิชัยซุ้มเรือนแก้วเป็นสำริดนะคะ สวยมาก ชั้นสามนะคะเป็นห้องบรรทมของรัชกาลที่สี่ เป็นห้องนอนของรัชกาลที่สี่พระแท่นบรรทมของรัชกาลที่สี่นะคะพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวของจริงๆเลยที่รัชกาลที่สี่ทรงบรรทมนะตรงนี้เขาจะมีรั้วกั้นนะคะเราจะเข้าไปข้างในไม่ได้นะเราก็จะดูห่างๆตรงนี้มีรูปภาพมีข้าวของเครื่องใช้ต่างๆนี่มีชุดเครื่องทรงเฌอแตมทายสิว่านี่คืออะไรห้ามอ่านอยู่ข้างหน้าต่างด้วย
ดู
ดูอะไร
ดาว
ไม่ใช่คล้ายๆแหละเกี่ยวกับท้องฟ้า
โซลาร์เซลล์
โอ้โห
<laughs> สมัยนั้นยังไม่มีเขาเรียกว่านาฬิกาแดด
คืออะไรอ่ะ
เป็นนาฬิกาแดดทองเหลืองนะคะฝีมือช่างต่างประเทศเวลาแสงส่องเข้ามาเขาก็จะดูเงาตกกระทบได้ว่าเงาอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนี้แปลว่ากี่โมงแล้วดูจากแสงแดดจากพระอาทิตย์ไงเพราะสมัยก่อนยังไม่มีนาฬิกา
แล้วตอนนี้กี่โมงอะคะ
สิบเอ็ดโมงจะครึ่งแล้ว
ไม่ ถ้าเกิดดูตรงนี้อะ
แม่ดูไม่เป็นน่ะ
จริงๆแล้วเขาต้องเอาไปไว้กลางแดด
เอาเหรอไว้กับหน้าต่างไม่ได้เหรอ
ไม่เคยรู้ว่านาฬิกาแดดจะอยู่ข้างหน้าต่าง
ก็แม่เข้าใจว่า
นาฬิกาแดดต้องอยู่กลางแดด
อยู่กับแดดก็พอแล้วนาฬิกาแดดต้องวางตรงไหนคะต้องวางกลางแสงอาทิตย์เลยหรือเปล่าโต๊ะทรงคำนวณนะคะไปนั่งคิดเลขเนี้ยหรอเหมือนนั่งทำงานอะไรอย่างงี้เนาะ ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ
ก็จะใช้ตรงนี้ต้อนรับพระนารายณ์ก็จะยืนตรงนี้สุตานุทูตก็จะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้น่าจะมีบัลลังก์เหมือนที่เฌอแตมเห็นในภาพอ่ะพระนารายณ์อยู่ข้างบนนี้
พระที่นั่งดุสิตสวรรค์ธัญมหาปราสาทนะคะเป็นพระที่นั่งที่ออกต้อนรับคณะทูตานุทูตและพระราชอาคันตุกะต่างประเทศมีรูปปั้นสมเด็จพระนารายณ์อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะแล้วพอทูตานุทูตเข้ามานะพระนารายณ์ก็คือจะประทับอยู่ข้างบนตรงนั้นเลยสูงๆตรงนั้นเลยเพราะว่ากษัตริย์สมัยก่อนเขาก็เปรียบเป็นเทพนะคะอยู่สูงๆคนทั่วไปก็จะอยู่ข้างล่างตรงนี้ตรงนี้คือที่จริงๆเลยนะสมเด็จพระนารายณ์ก็คือเคยนั่งอยู่ข้างบนตรงนั้น บันไดทางขึ้นนะคะเราขึ้นไปไม่ได้นะเรามาถึงเขตพระราชฐานชั้นในแล้วนะคะแต่ว่าทางเดินค่ะดูออกไหมฮะเป็นทางเดินลงอย่างเงี้ยไม่ใช่บันไดด้วยนะเหมือนอารมณ์สไลเดอร์ยักษ์มากเลยอะที่ประทับนะคะก็เป็นห้องนอนห้องส่วนพระองค์ต่างๆแล้วก็อย่างที่บอกนะคะเป็นที่ที่พระนารายณ์สวรรคตตรงนี้ด้วยนี่ไงอันนี้คือเป็นทางเดินเอียงๆที่เราลงมาเมื่อกี้ทางเดินอันนี้แล้วเราก็จะมาเจอพระที่นั่งตรงนี้มีน้ำพุมีพระที่นั่งนะมีห้องเล็กๆอยู่ตรงนี้สี่ห้องแล้วก็มีตรงนี้อีก
แม่ค่ะ
ฮะ
ดูนกพิราบตัวนั้น
น่ารักมากนกมาทำรังเหรอเฌอแตม
ใช่ค่ะ
แต่ละช่องเป็นบ้านนกได้อุ๊ยตรงนั้นมีรังนกด้วยนะมีนกโผล่มาเห็นไหม
เออตรงนั้นก็มี
เรามาเที่ยววังพระนารายณ์เสร็จแล้วชอบมากเลยนะคะได้มาเห็นที่ที่แบบว่ามีคุณค่าทางประวัติศาสตร์กับตานะมาเที่ยวมาถึงที่แบบ มีติมวังพระนารายณ์ด้วย
มีหมูเด้งด้วยค่ะ
ไหน หมูเด้ง มาถึงลพบุรีเลยอ่ะเอาไอติมอะไรคะมีไอติมวังพระนารายณ์สวยๆทั้งนั้นเลย
รสช็อกโกแลต
อ่ะได้ โอ้โห จิตรกรน้อย ตอนนี้กำลังนั่งชิววาดรูปอยู่เหรอคะ ขายไหมคะศิลปะอันเนี้ย
ไม่ขาย
นี่คิดว่าจะมีคนซื้อใช่ไหม <laughs> ตอนนี้เรามาแวะคาเฟ่กันนะคะ ชื่อว่า Anarcholy Cafe and Bistro นะคะ คาเฟ่เนี้ยจะมีที่ให้นั่งชิลหลายมุมกว้างขวางมาก เขาจะมีอุปกรณ์ให้เราวาดภาพแบบนี้ได้ ตอนนี้มีโปรโมชั่นอันเนี้ย canvas กระดานเนี้ยขนาด สองร้อย กับ สองร้อยสี่สิบอะซื้อมาเพื่อวาดภาพนะคะ ก็ฟรีน้ำโซดา หนึ่งแก้ว อันนี้เราเลือกมาเป็น Blue Hawaii Soda ส่วนตอนนี้เฌอแตมกำลังจะวาดภาพอะไรคะ
เออสกายค่ะ
ท้องฟ้า ก็ง่ายเลยดิ สีฟ้าอย่างเดียวแล้วจบเลยปะ จะมีอย่างอื่นอีกไหม
มีอีก
เดี๋ยวอาจจะมีจานบินก็ได้ใช่ไหม
คืออะไรอะคะ
จานบินคือ ยู เอฟ โอ ไง
อ๋อ
เริ่มมีอนาคตแล้วนะคะ เริ่มมีสีเขียวเข้ามาแล้ว
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะ
ฮะ จริงเหรอ
<laughs> ให้จริง
ถ้าเสร็จนี่ดูไม่ออกเลยนะเนี่ยรูปอะไรเนี่ย
เออรูป mountain
ภูเขา
ค่ะ
ใกล้เสร็จแล้วใช่ปะ ขายไหม
เออ
ประมูลไหม
<laughs>
<laughs> มีใครอยากซื้อภาพวาดฝีมือเฌอแตมไหม ให้เท่าไหร่ คอมเมนต์มา
สามพันค่ะ
สามพันเลยเหรอ ใกล้เสร็จยังคะ
แค่การสร้าง texture ค่ะ
texture โอ้โหออกมา มีพรสวรรค์นะเนี่ย เสร็จแล้วภาพวาดฝีมือเฌอแตม มีชื่อว่า
Flower
ประกาศขาย สามล้านบาท <laughs> สวยงาม อ่ะ เราไปกันต่อดี
อ่ะชื่อ Falling Behind ดีกว่า
กว่า อ่ะ
ชื่อ อ่ะ Magnolia อะไรดี เอ่อ Magnolia Magnolia มันเป็น flower ค่ะ
ชื่อภาพว่า Magnolia Magnolia เป็นชื่อดอกไม้ โอเค ลงลายเซ็นศิลปินเรียบร้อยนะคะ ลายเซ็นเฌอแตม ไปกันต่อเลยดีกว่า มาลพบุรีหน้าหนาวนะคะ ที่เที่ยวที่พลาดไม่ได้เลยก็คือ ทุ่งดอกทานตะวัน โห สวยมาก ดอกทานตะวันสวยๆ เต็มไปหมด เต็มอิ่มมาก ตอนนี้เราอยู่ทุ่งดอกทานตะวันเขาจีนแลจะเป็นจุดที่พระอาทิตย์ตกดินสวยมากๆด้วยนะ ข้างหน้านี่เป็นวิวดอกทานตะวัน มีภูเขา แล้วก็มีพระอาทิตย์ที่กำลังจะตกดิน ตรงเขาจีนแลเขาก็จะมีทุ่งดอกตะวันหลายไร่มากนะคะ ครั้งนี้เรามาถ่ายตรงไร่วิชา จะมี prop ให้เราถ่ายรูปมากมาย ตรงนี้มีชิงช้า มี stand สูงๆให้ยืน ตรงนี้เป็นกองฟางให้นั่งระหว่างดอกทานตะวัน ดอกใหญ่มากเลยนะ นี่ใหญ่เกือบเท่าหน้าแม่ ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย บานเต็มที่มากๆนะคะ ฟินไหม
ฟิน
อากาศดีด้วยเนาะกำลังเย็นๆเลยอะขึ้นมาข้างบนยิ่งสวยนะคะ พระอาทิตย์กำลังจะตกแล้ว เหลือครึ่งลูกแล้ว มาเที่ยวลพบุรีครั้งนี้สนุกมากเลย อย่าลืมมาตามรอยพวกเรากันนะคะ แล้วถ้าชอบวิดีโอแบบนี้นะ ก็อย่าลืมกด subscribe กด
กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งค่ะ
เราจะได้เจอกันบ่อยๆ วันนี้พวกเราทุกคนไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ด้วยใช่ไหม
นะคะ